สวัสดีครับอยู่กับ1นาทีตีกลองได้นะครับผม วันนี้เราจะมาต่อจากครั้งที่แล้วที่เราได้ลองฝึกตีเฉพาะ snare ไปแล้วนะครับโดยนับ 1 2 3 4 แล้วก็เหยียบ bass drum ในจังหวะที่ 1 ถูกไหมครับผมแล้วก็วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับกลองใบต่างๆในกลองชุดนะครับวันนี้เราเล่นแบบเดิมนะครับแต่ว่าแต่ละใบที่จะตีเนี่ย snare นะครับผมทอม1ทอม2ทอม3เนี่ยตีนะครับผมอย่างละ4ชุดอย่างละ4ชุดยังไงนะครับผม1ชุดก็คือ 1 2 3 4 อันนี้คือ1ชุดเพราะฉะนั้น1ใบนะครับผมตี4ชุดก็คือเหยียบ bass drum ให้ได้4ครั้ง เวลาตีทอม1นะครับผมให้เพื่อนๆสังเกตที่มือตัวเอง ยกมาทั้งดุ้นเลยนะครับทั้งหมดเลยแขน เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นข้อมือหรือใช้นิ้วเนี่ยเหมือนเดิมนะครับผมแต่ยกขึ้นมาพยายามอย่าให้มันต่ำจนเกินไปนะครับไม่งั้นมันจะติดขอบแบบนี้นะครับให้มันพอดีพอดีเราสังเกตสรีระตัวเองด้วยพอมาที่ทอมที่อยู่ใบข้างล่างนะครับเหมือนเดิมอย่าเอามือจนต่ำจนเกินไปนะครับผม ให้มือพอดีแต่สังเกตว่ามือขวา มือขวาก็จะชี้ลำตัวหน่อยแต่มือซ้ายเนี่ยจะ เหยียดออกมาหน่อยนะครับผมเหยียดออกมาหน่อยอย่างนี้เป็นต้นลองดูนะครับผมทั้งหมดนะครับเร็วๆหน่อยนะ
3ไป1 2 3 4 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 1 2 3
เมื่อตีครบทั้ง4ใบแล้วก็วนกลับมาอย่างนี้นะครับไปเรื่อยๆเหมือนเดิมครับเริ่มจากช้าๆแล้วค่อยเร่งความเร็วขึ้นอย่าลืมเช็คลิ้ตัวเองมือและเท้าจุดออกแรงอยู่ตรงไหนอย่าลืมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ